スペリオルコール。スペリオルコール。パワープラス。スキル発動。パワープラス。スキル発動。パワープラス。
ノーガード。
ドライブチェック。
อืม
ゲット。クリティカルトリガー。クリティカルプラス。パワープラス。ドライブチェック。
ダメージチェック。
อ้าวมันจะทำงานอยู่ <laughs> ผมคิดว่าไลท์ไลท์มันดับไปแล้วเมื่อกี้
ダメージチェック。
มันบินรัวๆเลย <laughs> เอ้า ผมคิดว่ามันดับไปแล้วเนี่ย แล้วจู่ๆก็ทำงานเอง
vanguard にアタック。
โอ้ยตอนนี้ถึงก็พอแล้วแหละ พรุ่งนี้มันน่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วมั้ง
ガード。
อืม
ターンエンドアンロック。
私のターン。ドロー。
ไม่ยังหนักเลย
ペルソナライド。
โอ้แวนสองห้าเนี่ย
コール。
อืม
コール。コール。
โอ้โหลำโพงล็อกเต็มไปหมด อืม
スキル発動。
อืมโพสนาชิวมีตั้งหนึ่งสอง สามใบ เอาละจะล็อกใบไหน นี่นี่ล็อกล็อกนี่นี่ล็อกกาบุนี่ นึกว่าจะล็อกเกสรอีกล็อกกาบุ กาบุขึ้นมือ ตาหน้าจุ่ให้ได้
vanguard にアタック。
สองหมื่น ลองกันเอ้ยเราปล่อยโทเค็นดีกว่าโทเค็นอย่างแพงเลย สองห้าสองแปด
vanguard にアタック。
เอ่อ ที่กี่ตัวก็ได้ เอ๊ะ เมื่อโจมตีเลือกการ์ดชื่อไม่เหมือนกัน
パワープラス。
อืม มันจะแพงสุดๆไปเลยค่านั้น ถ้าเรากันมาก่อน ขอแค่เขาเปิดไม่เจอคีเราก็มีโอกาสรอด อืม อืมป้องกัน
ガード。
เออลืมใส่เกียร์สูงตัวใหม่ อืมอืม
vanguard にアタック。
อืมอันนี้แรงมากต้องป้องกัน อืม แรงเพราะมีสองคริเฮ้ยแต่โอเวอร์เขาออกมาแล้ว ออกมาตอนไหนวะเนี่ย โซชาร์จเหรอ อ่าจริงด้วย
スペリオルコール。パワープラス。
อืมโทเค็นอย่างแพง ขอแค่เปิดไม่เจอคี
パワープラス。
อืมเพอร์เฟกต์การ์ด
スキル発動。
ฉันขอเลือกทิ้งแกแล้วกัน
完全ガード。
อืม
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
แย่แล้ว
プラス。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
<laughs>
クリティカルプラス。
เขายังเปิดเจอคีสองใบอีก
パワープラス。
เราต้องได้ฮิวอย่างน้อยสองใบ แต่ต้องเป็นใบที่หก ไม่ก็ตกโอเวอร์ใบแรก โอเวอร์ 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 แต่การ์ดในมือเขามีแต่มีแบงค์ใหญ่อะ แบงค์คีสองใบ ที่เหลือก็จะเป็นชิวห้าพัน
vanguard にアタック。
ไม่ป้องกัน
ノーガード。
อืม
ダメージチェック。
โอ้ perfect guard
ダメージチェック。
ขอโอเวอร์ <laughs> ไม่เจอ
vanguard にアタック。
อ๋ออืมรอบนี้ก็ไม่ป้องกัน
ノーガード。ダメージチェック。
เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย <laughs> เนี่ย
ダメだったか。
งั้นเดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนแล้วกัน <laughs> เจอกันวันหน้าครับทุกคน มันบินบ่อยมากเลยครับเนี่ย รอบที่สามแล้วเมื่อกี้ เจอกันวันหน้าครับ บ๊ายบาย
どのファイトにする？